ก็สวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็ตามคลิปเลยก็คือ มาสอนวิธีการฟาร์มนะครับ ฟาร์มตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวลตันเลย เกมนี้เลเวลตันอยู่ที่225นะครับ ก็ มา เรามาเริ่มกันเลย ก็คือ พอเราเวล1แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาแบบเกิดตรงเนี้ย พอเราเกิดตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะมี quest ในหมู่บ้านนี้นะครับ มีอยู่ กี่ quest เนาะ3 quest 3 quest ก็คือ1เลย quest เก็บไอเนี้ย เก็บข้าวเนี่ย ก็คือทำ เขาเรียกว่าอะไรทำง่ายที่สุดแล้วครับ เก็บข้าวไปเลย ระหว่างนี้เราก็เก็บข้าวนะครับ พอเราเก็บข้าวได้ครบแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้เลเวลมา แต่ผมอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันจะได้เท่าไหร่ต่อไป quest ที่2นะครับ ก็ เนี่ยทำตรงนี้แต่ว่า รอ quest มันรีให้เสร็จก่อน ตามที่บอกไปเลยครับ คลิปที่แล้ว แนะนำให้ทุกคนทำในหมู่บ้านนี้ ถึงเลเวลที่10เลยนะครับ เนี่ยแหละ อันนี้มันก็จะ เหมือนที่ผมทำไปคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็ มี2 quest ที่ทำแล้วไม่ต้องตีมอนนะครับ ก็คือ quest กับ คนที่ คนใครวะนะแกนปลา ปู่แล้วมั้ง ปู่คนนี้แล้วก็คนที่เก็บข้าวอยู่ตรงนั้นนะครับ เราก็จะลากเกวียนไปทางนั้นนะ เดี๋ยวผมลากไปเลย เราจะลากเกวียนไปเรื่อยๆนะครับ ลากไปเลย เราก็จะ ลากจนกว่าจะถึงจุดหมายนะครับ พอเราลากมาถึงจุดหมายแล้วเราก็เสร็จ quest เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการไล่ระดับ quest ใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนแบบอยากทั้งตีมอนแล้วก็อยากแบบ ทุกอย่างเลยก็ แนะนำให้ทุกคน นี่ครับทำ quest ตามผมอย่างนี้เลยนะ แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวผมรีบไปที่หมู่บ้านก่อน เริ่มจาก quest แรกนะครับ ก็คือ quest ผู้หญิงสีชมพู พอทำเสร็จแล้วก็มากับลุงคนนี้ ปู่คนนี้ นั่นแหละ หลังจากนั้นก็มา เก็บข้าวที่ตรงนี้นะครับ ต่อจากนั้นพอทุกคนถึงเวล10แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนตามมา อันนี้หน้าหมู่บ้านใช่ไหมครับ เราก็จะเดินออกจากหมู่บ้าน เดินออกมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะ เลี้ยวนี่ ตรงนี้มันจะมีถ้ำอยู่ ให้ทุกคนมารับ quest กับไอ คนนี้นะครับ พอทุกคนรับ quest แล้วใช่ไหมครับ ก็ จะเข้าไปตีพวก demon อันนี้ 3ตัวเลยนะครับ นี่ ตีไปเลย 3ตัว เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนาน เดี๋ยวผมไม่ตีดีกว่า พอเราทำ quest เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ทำจนถึงเวลวันนี้เลย เวล25เลย แต่ก่อนจะทุกคนเวล25นะครับ แนะนำให้ทุกคนแบบฟาร์มจนมีอาวุธก่อน สำหรับ อาวุธสำหรับ อะไรดีเนาะ เอาเป็นของนักล่าอสูรก่อนดีกว่า นักล่าอสูรเนี่ย ดาบเนี่ย เราจะซื้อเป็นอันนี้ครับ ถ้าใครแบบ มีเงินเยอะๆแบบ 1,000 อะไรประมาณเนี้ย เราจะซื้อเป็น เอ๊ะ ไหน golden เนาะ อันนี้ผมไป ร้านค้าก่อน นี่ครับ golden นี่ครับ ซื้อดาบนี้มา หรือถ้าใครแบบงบน้อยก็ ซื้อดาบ กรีนคาตานะมาก็ได้ครับ ทุกอย่างก็รู้สึกเหมือนจะ ดูก่อนเหมือนกันหรือเปล่า อ๋อ ทุกอย่างเหมือนกันครับ แต่ว่า ไอ้เจ้าโกลเด้นคาตานะนี่มันจะ ฮิวดาบตัวเองได้เยอะกว่า ก็คือสามารถซ่อมดาบตัวเองได้เยอะกว่า ส่วนสำหรับอสูรใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนแบบอยากเล่นแบบยังไงอ่ะ ไม่ใช้ดาบอ่ะ ให้ทุกคนฟาร์มไปเรื่อยๆเลยครับ ใช้หมัดฟาร์ม ใช้ หมัดฟาร์มไปเรื่อยๆเลย หลังจากนั้นให้ทุกคนมาที่นี่ครับ ที่ที่ผมบอกไปเลยตั้งแต่เลเวล10ถึง25นะ การฟาร์ม ฟาร์มไปเลย จนกว่าทุกคนจะได้ไอ้เจ้า นี่ครับ ไหนเนาะ Demon Horn เขาของอสูรเนี่ย250แล้วทุกคนก็มาหมู่บ้านนี้นะครับ ออกจากถ้ำมาแล้วก็เดินมา เดินมาเลย เดินไป นี่ครับ เราก็จะมาถึงหมู่บ้านนี้ พอมาถึงแล้วเนี่ย เราก็ขึ้นไปบนบันไดเลย เมื่อกี้เลย แล้วเราก็มาซื้อตรงนี้ครับ นี่เลย แล้วเราก็จะได้เป็นไอเทมอันนี้มา ไหนเนาะกรงเล็บ อ้าว ผมไม่มีอ่ะเนี่ย อ๋อ น่าจะยังไม่มี ก็ สำหรับหมู่บ้านนี้นะครับ ถ้าใครแบบเวลแรกๆเนี่ย แล้วคุณแบบอยากฟาร์มแบบสบายๆใช่ไหมครับ ให้คุณเดินมาหมู่บ้านนี้ แล้วมาคุยกับตัวนี้นะครับ เงินกับเวลเนี่ยจะได้150นะครับ แต่ถ้าใครแบบอยากตีมอนหรือว่าอะไรก็ นี่เลย มาหาคนนี้เลย ผมเทาๆเนี่ย ก็จะให้ทำ quest นะครับ นี่ ตี bandit พวกนี้4ตัว แล้วพอตีเสร็จแล้วก็มาตีบอส นี่ ข้างบนนี้1ตัว โอเค พอทุกคนเวล50แล้วใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังสู้มอนตรงนี้ไม่ไหวเนี่ย แนะนำให้ทุกคนเนี่ย ไปเขาเรียกว่าอะไร ไปฟาร์มมอนตรงเนี้ย จนแบบตัวเองเวลประมาณเท่าไหร่ดี 80 ดีกว่า 80 แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็ จะให้ทุกคนกลับไปหน้าเมนูแล้วก็ไปที่โลก2นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมอยู่โลก2นะครับ ก็พอเรามาหมู่บ้านนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็มันจะเหมือนหมู่บ้านแรกในโลก1เลย World 1 แต่ว่า quest มันจะ มีน้อยกว่านิดนึง ทุกคนก็มาทำ quest กับตัวนี้นะครับ ไทรอน ผมเทา quest เนี่ยเขาจะให้ตีเนี่ย พวกเนี้ย 3ตัว ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย เดี๋ยวผมรอบอสเกิดก่อนนะ เหมือนบอสจะเกิดยัง เดี๋ยวผมดูนี่ไง นี่ครับ เราช่วยเขาตีบอสไป เวล 80 จะตีง่ายหน่อยนะครับ ส่วนถ้าเวล 50 ก็ เรียกว่าอะไร ถ้ามีคนช่วยก็ดีครับ นี่ครับ ถ้าใครเริ่มจากเวล 50 ก็ฟาร์มตรงนี้เนี่ยแหละครับ แล้วก็เวล 80 ด้วยนะครับ ฟาร์มตรงนี้เนี่ยแหละครับ ถึงเวลประมาณ 150 อ่ะ 150 ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนเดินตามผมมาเลยนะ เดินมาทางนี้ อันนี้ผมจะไม่ตัดนะ เพราะว่าบางคนที่มาโลกแบบโลก2ครั้งแรกเขาอาจจะแบบหลงทาง เราก็เดินมาเรื่อยๆแหละ เดินมาเลยนะครับ เดินมา เดินตามผมมาเลย ปึ๊บ ถ้าทุกคนผ่านทางนี้นะครับ ระวังทุกคนจะตกน้ำเอาได้นะครับ เพราะว่าตกน้ำแล้วมัน ถ้าออกซิเจนหมดจะขึ้นมาไม่ได้แล้วนะ อ่ะ เราก็เดินไป เดินไปเลยนะครับ แต่ถ้าทุกคนเดินมาไม่ถูกก็สามารถซื้อแผนที่ได้นะครับ แผนที่ก็คือ Village 2 ครับ เอ๊ะ ไหนว่า Village 2 เดี๋ยวผมดูก่อน นี่ไง นี่ครับ พอทุกคนเดินตามผมมาแล้วเนี่ย ก็ให้ขึ้นตรงเขานี้นะ ขึ้นมาเลย นี่ครับ เราจะเจอกับหมู่บ้านนี้นะ พอเราเจอหมู่บ้านอันนี้ปุ๊บ หรือว่าเราเกิดมาปุ๊บ ให้ทุกคนหันมาแนวนี้ครับ แล้วก็เดินตามมา ปุ๊บ เดี๋ยวผมจะ เร่งเวลาโดยการใช้ลมปราณในการวิ่งนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวมาอย่างนี้ เดินตามถนนไป นี่ครับ เขาจะให้ค่าแบบ ไอตัวตรงนี้นะ ทั้งหมด6ตัว ตัวตรงนี้แหละ 6ตัวเลย ซึ่งผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพอทุกคนทำ quest เสร็จแล้วใช่ไหมครับ จนถึง เวลประมาณเท่าไหร่ดี 150ละ 130แล้วกัน หรือถ้าทุกคนแบบเริ่มมาทำ quest ตรงนี้ตั้งแต่เวล 80 เนี่ย ก็ทำให้ถึง 95 ก็ได้ หรือว่า100 105 ก็ได้ 105 นะ ก็มาที่ตรงนี้ เอาง่ายนะครับ ตรงนั้นก็คือทำได้ตั้งแต่เวล 80 เลยนะ ตรงเมื่อกี้ แต่ว่าถ้าใครแบบกลัวตายหรือว่าไงก็ รอเวลสูงๆก่อนก็ได้ พอทุกคนเวล 95 นะครับ ก็มาในถ้ำนี้เลย นี่ครับ มาตีมอนตรงนี้ แล้วก็ตีบอส ตีไป เดี๋ยวผมขอเวลาตีก่อน พอเราตีแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมรอบอสเกิดดีกว่า รอบอสเกิดก่อนนะทุกคน ระหว่างรอบอสเกิดเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนบอสเกิดเลยนะครับ ก็ดูเหมือนว่าผมรอมานานละ ดูเหมือนเซิร์ฟนี้บอสจะ bug นะ พอเราทำ quest เนี้ย จนถึง 130 หรือไม่ก็ 100เท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าให้เกิน 105 ก็ให้ทุกคน ตามผมมานะครับ แต่ผมขอแป๊บนึงนะ อ๋อ ไม่ใช่อสูร โอเคครับ ให้ทุกคนอันนี้เลยนะ ตามผมมา นี่ มาที่ไอ้เจ้า quest อันนี้นะครับ quest ไอ้เวล 80 บวก เวล 80 บวกนะ แล้วก็เดินมาทางนี้ นี่ เดินมา นี่ เดินมาก็จะเจอกับเมืองนี้นะครับ ซึ่ง เมืองนี้เนี่ยมันเป็นที่ทำปราณเพลิงนะ แต่ว่า เราต้องเลยจากเมืองนี้ไปสักนิดนึง เดี๋ยวผม ขอชาร์จลมปราณเพื่อวิ่งไปก่อน แบบนี้มันโคตรช้าเลย ไปเลยละกัน อุ๊ยเหมือนผมโดน PVP ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรทุกคน <coughs> มา พอเราเดินมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอกับรูปทหารตรงนี้นะ เราก็ไปกันเลย อ่ะพอเรากับเจอทหารตรงนี้นะครับ เราก็รับ quest กับเขาต้องเวล105บวกนะครับ105บวก มา เราก็จะเจอกับไอ้เจ้านี่เลย อสูรตัวนี้ <coughs> quest ก็คือเราต้องช่วยพวกคนคนนี้นะครับ แล้วเอาไปส่งให้ทหารคนนั้น ส่วน อสูรเนี่ย มันต้องลองเกิดตอนคืนนะ สงสัยบอสน่าจะบั๊กจริงเซิร์ฟนี้ โอเค อ่ะ หรือว่าสำหรับ คนที่ยังไงอะ อยากได้ของแล้วก็ อยากได้เวลด้วยเนี่ย ให้ทุกคนแบบไปไล่ตีบอสเอานะครับ หรือไม่ก็ ทุกคนไปเล่นโหมดอันนี้นะ โหมดเก็บ point ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็น คลิปต่อๆไป แต่ว่าไม่ใช่คลิปหน้าแน่ อ่ะ ก็หรือว่า ถ้าทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะอยากฟาร์มแบบสบายๆใช่ไหมครับ แบบ ยังไงอะ ฟาร์มสบายๆได้เวลก็กลางๆเนี่ย ก็ แนะนำให้มาที่ นี่ครับสองที่นี้เลยที่ผมแนะนำไป เวล80แล้วก็เวล95ที่ต้องทำ quest อ่ะ ก็คือ ตรงนี้ครับ ตรงที่เมาส์ผมมันเนี่ย มันอยู่เนี่ย ตรงนี้แหละ อ่ะ แล้วก็ตรงในถ้ำตรงนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก เป็นการสอนฟาร์มเลเวลนะครับ ให้มัน ดูคุ้ม แล้วก็ดูง่ายสำหรับมือใหม่ แล้วก็ คนเก่าที่เล่นมา สำหรับคลิปนี้เนี่ย ขอไลค์ ขอแชร์ ขอ sub หรือว่าผู้ติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ วันนี้มี stream นะ